สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Kibkae Subaru อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเกดอยู่ที่โชว์รูม Subaru สาขาเสรีไทยค่ะ วันนี้นะคะเกดก็จะพามาชมตัว Forester ค่ะ ซึ่งเรามีการปรับโฉมใหม่ค่ะในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ ที่โชว์รูมของเราเนี่ยมีรถพร้อม test drive พร้อมชมนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ ก็อยากจะมาดูความปลอดภัยที่เรามอบให้กับตัว Forester เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่าเนี่ยเพิ่มระบบความปลอดภัยนะคะ ในเรื่องของ EyeSight เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างและก็ว้าวบ้างนะคะ ยังไงลูกค้าสนใจเนี่ยทักทายกันมาได้ค่ะ และเดี๋ยวเก๋พาไปชมกันค่ะ ว่าตัวหน้าตาของ Forester โฉมใหม่ที่เราปรับปรุงขึ้นเนี่ยจะสดใสหรือสวยงามขึ้นแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
เปิดตัว Subaru Forester โฉม สองพันยี่สิบสาม ทำออกมา สอง รุ่นย่อย คือ Forester สองจุดศูนย์ ไอ แอล อี เอส ราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท และตัวท็อป Forester สองจุดศูนย์ ไอ เอส อี เอส ราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท Forester อยู่บนเครื่องยนต์เดิม สองจุดศูนย์ ลิตร เบนซิน หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นิวตันเมตร แรงม้าแรงบิดไม่เปลี่ยนแปลง และยังขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel เหมือนเดิม Forester มีการออกแบบดีไซน์ไฟหน้าไฟเลี้ยวใหม่ให้ดูเท่และดุดันมากขึ้น ตัวโคมเป็น Full แอล อี ดี และยังมีกระจังหน้าที่ออกแบบสีดำเนี่ยให้ดูดุดันมากขึ้นนะคะ ไฮไลท์เด็ดอยู่ที่ระบบ EyeSight เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ล่าสุดของ Subaru ตัวนี้ใส่มาทั้งตัวเริ่มต้นและก็ตัวท็อป ตัวระบบ EyeSight กล้องคู่หน้านี้ ดีไซน์ให้แนบกับกระจก ได้ทั้งความสวยงาม ความแม่นยำ และการมองเห็นที่เพิ่มมากขึ้นเป็น สอง เท่า EyeSight สี่จุดศูนย์ เป็นระบบความปลอดภัยของ Subaru ที่ล้ำหน้ามากค่ะ เพราะมีระบบการเตือนการชนด้านหน้า เบรกอัตโนมัติด้านหน้า เตือนการชนด้านหลัง Blind Spot และยังมีเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และดึงรถกลับให้อยู่ในเลน และที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ Adaptive Cruise Control เขาถึงจุดหยุดนิ่งเลยค่ะ และเมื่อรถเคลื่อนตัวก็มีการเตือนด้วยนะคะ นี่คือระบบความปลอดภัยคร่าวๆของ Subaru EyeSight ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Forester ที่เราได้ชมกันไปแล้วค่ะ ต้องบอกได้เลยค่ะ ว่าปรับปรุงโฉมใหม่ครั้งนี้เนี่ยว้าวมากๆเลยค่ะ เก๋ว่านะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนที่ยังดูคลิปเราไม่ชัดนะคะ เก๋ว่าแนะนำเลยค่ะ ที่เสรีไทยค่ะ วันนี้เนี่ยเราพร้อมที่มีรถทดลองขับ และก็รถที่ให้ชมแบบใกล้ๆตัวจริงกันแบบนี้นะคะ ว่าสเปคจริงๆแล้วเป็นยังไง และฟังก์ชันการใช้งานที่แจ้งมานี้ใช้ได้งานได้ดีแบบไหนเนี่ยยังไงก็ต้องมาสัมผัสตัวจริงกันค่ะ ยังไงติดต่อเก๋มาได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยค่ะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะคะ ยังไงไปกันแล้วค่ะวันนี้